Cheewa Channel
สวัสดีครับ นี่ช่องอะไรครับเนี่ย
อ่ะนึกก่อน
ชีวาอะไรนะ
นึกก่อนนึกก่อน
Channel สวัสดีครับพบกับช่อง Cheewa Channel นะครับ วันนี้น้องชีวาจะมาโชว์อะไร
ทำไม
โทมัสนี่มีกี่ตัวเนี่ย
สามตัว
อันนี้ อันนี้มันเล่นยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ เปิดอย่างนี้เลยเปล่าโอ้โหมันไปอย่างนี้เลยเหรอ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
เฮ้ยไปเก็บมาเลย เอานี่นะก็จะเป็นของเล่นของชีวานะครับผมนี่ตัวนี้ต่อยังไงครับแม่ นี่ต่อยังไงชีวาสอนพ่อดิ
เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า
ต้องเอาสีฟ้าเข้าไปในถ้ำนี้
โอ้ เอ้าทำสิทำสิทำสิเอาชีวาต่อสิ
ใช้ลูกอีก
นี่นะครับมีโทมัสหลายตัวมากทั้งที่พี่น้องๆให้มาแล้วก็ที่ชีวาซื้อมาเองครับ นี่ทำไงอ่ะ
หืม
เฮ้ย นี่วะ
อะไรวะ
เอาจอดไว้นี่ก่อน เอาต่อยังไงเนี่ย ต่อยังไงเนี่ย
แบบนี้
ต่อแบบนี้เหรอ
อันนี้ต้องมาข้างล่าง
แหมเก่ง
โอ้ยมาข้างล่างอ่ะน้องชีวาต่อเลยครับ ต่อให้ผู้ชมดูเลยแต่ปกติชีวาเล่นกับแม่นะครับ
ตรงนี้แหละ
วันนี้เราจะมาต่อราง Thomas and Friends อ่ายังไงต่อครับอันนี้ อย่างนี้ป่ะ นี่ได้ไหมแม่ อ้าวอาชีวามาเร็วชีวาช่วยกัน โอ้โห ยาวมากเลยนะครับ รางรถไฟโทมัสของเด็กชายชีวาโอ้
โอ้ตั้งใจมาก
โฟกัสตรงนี้ก่อนมานี่
ว้าว
นี่ไหมอ้าวได้แล้วนะครับไฟแดง โอ้โห เสร็จแล้วนะครับรางโทมัส
ตกลงพ่อมันเล่นหรือลูกมันเล่นวะเนี่ย
ตบมือให้ตัวเองด้วยตบมือให้ตัวเองด้วยอ่ะลองดิลองรถไฟดิ
มัน
มันจะวิ่งไงเนี่ย
วิ่ง
อ้าวลองซิลองซิโอ้โห ไปแล้วนะครับผมโทมัสของชีวาเอาแบกต้นมะพร้าวไปด้วย อือหือ
ว้าว
อ้าวไม่ด้วย เอ้า
ไม่ขายมะพร้าวนะครับ
รถไฟจะไปไหนดี สุราษฎร์ไหมเอาไปเลย
หืม
รถไฟจะไปสุราษฎร์ตดดังป้าดตรงไหนครับเอาเปิดตรงนี้ เอาตบมือกัน รถไฟจะไปสุราษฎร์ตดดังไง
มีอารมณ์ร่วมมาก
ตดดังไง พุดพุดสุราษฎร์ธานีอาหารไปนู้นนี่ดูดิดูรถไฟนู้นเออโอ้โหโอ้โห นี่เขาจะขึ้นไปไหนกันนะชีวา โอ้ยตกลงไปแล้ว โอ้โห รุนแรงมากเลยเนี่ย นี่ดูซิดูซิดูซิไปไหนต่อ
อะไรวะ
โอ้โห นี่มีตัวไหนบ้างลองมาโชว์ซิมันมี สีเขียวชื่ออะไรสุวิทย์เหรอ
หาลูกหา หาหาลูกหา
โอ้ยรถไฟชนเป็นยังไงวะเนี่ยโอ้โหรถไฟชนนะครับ เป็นยังไงวะเนี่ยแผล
ไปโรงพยาบาล
สีเขียวนั่นนะ ที่มีเบอร์หกอ่ะ
จำได้ไหมเนี่ย
นี่เขาชื่ออะไร
เบอร์ซี่
แปลมาดูดิแปลมาดูดิ อ่าครับหาเพอร์ซี่นะครับนี่ไงเนี่ย
อาหา หาก่อนใช่ไหมนะลูกใช่ไหมนะลูก
อ่าเอาเข้าไปใกล้ๆกล้องสิ เราไปบอกที่กล้องด้วยนี่ชื่ออะไรครับ
เบอร์ซี่
อ๋อเพอร์ซี่อ่าเพอร์ซี่มาวาง
เพอร์ซี่
แล้วมี มีใครอีกลองไปหาดูสิเอามาโชว์สิ เขาจะมีเพื่อนของเขาหลายๆตัวนะครับ Thomas and Friends ไอ้สีสีแดงนั่นใครอ่ะ
แม่รู้มาก
อ๋อไม่รู้ชื่อมานี่ก่อนเร็วๆเร็วๆเราถ่ายทำอยู่เรามามามา อ๋อ มันมีนี่ด้วยใช่ไหมอะไรนะที่เป็นเฮลิคอปเตอร์ ด้านขวานี่ไง
ไหนลูกไหนอะไหนลูก
โอ้
ว้าว
ให้ดูสิให้ดูสิโอ้โห นี่นะครับนี่ชื่ออะไร
แครอท
แฮร์รอดเนี่ยมันนี่วางนะอ่ามาวางโชว์มีกี่ตัวลองวางโชว์ดิ
แฮ ร์รอดว้าวชื่อเท่นะ
อ่ามาให้เพื่อนๆดูสิมีอะไรอีกมีแค่เจมเหรอ
เจม
เอาไปให้เพื่อนๆดูดิบอกชื่อเขาด้วยอ่ะแล้วก็ยื่นไป
เจมเรืองศักดิ์หรือเปล่า
ชื่ออะไรครับ
แม่
โอเคเจมมาวางกับเพื่อนๆโอ้โหมีเจมนะครับมีดีเซล
อือหือ
ดีเซล
อ่านี่ดีเซลอ่า นี่ชื่ออะไรครับ
ดีเซล
โอ้โห
แม่ดีเซลเก้าห้า เอากีตาร์ก็มา
ตัวในชื่อ
อ่ะเอาไปพ่อไป
ตัวในชื่อเนีย
อ่ะตัวในชื่อเนีย
นุ่นไงเนีย
นุ่นไงเนีย
ข้างๆดีเซลเปลี่ยนสี
แม่ นั่นเสียงรถไฟ
เขาชื่ออะไร
เขาชื่ออะไร
ให้เพื่อนๆดูสิ
มาเป็นเพลงบลู
เนี่ยเนียร้องไง
พยายามจะทำเสียงรถไฟ
โอ้รถไฟมาแล้วมีตัวไหนอีก
มีตัวไหนอีก
ตัวโทมัสตัวไหนเปลี่ยนสีได้
แม่เดลต้าบู
อ๋อตัวนั้นก่อนดีกว่าไม่แค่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 สาวนะนะนะ สาวตีป่ะ เอาให้ดูสองตัวเลย
อันนี้ชื่อโทมัสกับแซตตี้
เอาส
โทมัสกับแซลตี
ตี้มา
อ่ะ
โอ้โห
เขามีความสุขกับรถไฟ
Thomas and Friends
Thomas and Friends
โทมัสและเพื่อน
แม่มาเป็นบลูอีกแล้ว
ตัวไหนอีก
อันนี้ดีเซลกับดีเซล
ดีเซลกับดีเซล
ดีเซลกับดีเซล
โอ้เริ่มเยอะแล้วครับ โอ้โหนี่สะสมมานานยังครับ
สะสมมานานแล้ว
โอ้
สะสมทิ้งสะสมขว้าง
เดล
เซอร์แฮนเดล
เซอร์แฮนเดล
Friend of Thomas มีตัวไหนอีก
แม่แม่ไปฉี่
อ้าว
อ๋องั้นไปพักฉี่ก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกเพื่อนๆต่อมีตัวไหนบ้างขอ Cheewa พักฉี่แป๊บนึงนะครับ
มี พักชี ชีเสร็จแล้วครับ
อันนี้ชื่อค่ะ
เฮ้ยคามีเรื่อง Thomas and Friends ด้วยเหรอ
มันคนละเรื่องนะ
ทุกคนเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมเอาบอกเพื่อนๆนี้ทุกคนเป็นเพื่อนกันได้
ทุกคนเป็นเพื่อนกันได้
ว้าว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 
โอเคมาทุกคนเป็นเพื่อนกันได้วางเลย
เป็นเพื่อนกันได้นะครับผม
มีตัวไหนอีกโอ้โห
อันนี้ชื่อพระ
โอ้ทรัคนี่ชื่อมันชื่อ
เริ่มเปลี่ยนเรื่องแล้ว
นั่นคือ
แม็กควีนตัวนี้เปล่า
มันคนละตัว
ตัวสีแดง
โอเคคุณทรัคเอาคุณทรัคมาวาง เพื่อนๆอยากเห็นแล้วมีตัวไหนอีกของ Thomas and Friends เนี่ย
มันทำไมเยอะจังเลย Thomas and Friends
เยอะมากเลยนะครับโอ้โหนี่บีน
นั่นแมงหวี่นะครับไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์
อันนี้ชื่อโทมัส
โอ้โทมัสแต่ว่าคนละดีไซน์ใช่ไหม
อืม
คนละคอลเลกชันเอามาวางนี่มาวางโชว์นี่มีอะไร
ตาเห็นสีใส
โอ้เห็นสีใสๆนี่นะเป็นอย่างนี้
โตมาทำงานกรมรถไฟไทยนะครับลูก
โอ้โห
อันนี้ชื่อเพอร์ซี่
เพอร์ซี่เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งอีกแล้วมา
อีกสี
แล้วหนูเป็นใครหนูเป็นใคร
เหลือเป็นชีวา
หนูเป็นชีวาเป็นโทมัสด้วยไหม
หืม
เอาโทมัสด้วยโอ้โห
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
โอเคมีตัวไหนอีกครับ ดีเซลมา
อันนี้ชื่อดีเซล
โอ้โหอีกคอลเลกชันหนึ่งโอ้โห อืมมามาสัมภาษณ์หน่อยนี่นี่นี่มานั่งนี่
ลูกจะซื้อเป็นร้อยตัว
อ่าเดี๋ยวคุณพ่อสัมภาษณ์ก่อน
ตัวนี้ด้วยนะ
โอ
ยังไม่ยอมนั่งนะครับ
้ตัวนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวพ่อดูชื่อสิ
อ่านั่งลูกนั่ง
มาเอานั่งกัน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 เชิญนั่งกันครับ
นั่ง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 ลูกนั่งนั่งนั่ง
นี่ชื่ออะไรโอ้ไม่ดูชื่อนี่ตัวนี้ น่ารักเหมือนกัน
อะไรวะ
เอ้า หนูชอบตัวไหนสุดเนี่ยในเรื่อง Thomas and Friends
หนูชอบตัวนี้
อ๋อเป็นโทมัสใช่ไหม
เป็นพระเอกตลอด
แล้วพ่อพ่อให้พ่อเป็นตัวไหน
ไม่ชอบเป็นตัว
ดีเซล โอ้โห ไหนลองเราลองเราลองเอาโทมัสวิ่งนี่ลองโทมัสมาวิ่งนี่เอาเอา
ดีเซลเก้าห้า
ให้มันเป็นโทมัสให้มันตัวนี้
อ๋อวิ่งเป็นตัวนี้ เอาเราขนขนขนวิ่งไหมเราวิ่งไงพ่อขอลองเล่นดิเล่นอย่างนี้เหรอเฮ้ย เล่นอย่างนี้เหรอ
เป็นแบบ
เอาเปิดอย่างนี้เอาเอาสมมติว่าพ่อเอาไฮลอต
ไม่อันนี้ก็ตก
เอา
อะไรวะ
ก็พ่อจะขนไปไงขนไปขนไปลองขนดูลองขนดู มันจะขึ้นไหวไหมลองดูโอ้ยไปแล้วเฮ้ยไปอีกตัวหนึ่งเอาตามไปเฮ้ยตายแล้ว
ตกได้ตกตก
ไฮลอต โอ้ไปแล้วขนไปแล้ว เอา ยังไงนี่ โอ้
ถูรางก่อน
ย แล้วเอ้ยติดติดติดไอ้ม่วงไอ้ม่วง
ช่วยด้วยเว้ยช่วยด้วยเว้ย
โอ้โหไปแล้วนะครับโอ้ไปส่งโรงพยาบาลแล้ว วู้ฮู้
ไม่ตกเลย
โอ้ไม่ตกเลยเฟี้ยวเลยหืมมาแล้วนะครับเอาลองลองอีกรอบดิ รอบนี้เราจะขน นี่ใครนะ โทบี้
ไม่ใช่ไม่ใช่โทบี้
ผิดไปนะครับ
เอาขนคาเบลใช่ไหม
ไม่โทบี้
เต็มคาราเบล
ตัวนี้
เอาเหรอเอาขนไปต่อ
งงงงแล้วงง
เขาดูทุกวันเลยเหรอใน Thomas and Friends เนี่ยดูมากี่ปีแล้ว
เจ็ดปี
เจ็ดปีแล้วโอ้โหตอนนี้ได้เจ็ดขวบแล้วเหรอ
หนูสามขวบอยู่
โอ้โหไปแล้วอีวาอ๋อไปด้วยอ๋อ โอ้ไปแล้วครับ
สนุกเขาละ เฮ้ยเฮ้ยติดเว้ยติดเว้ย
ติดเลยโอ้โหติดไอ้โทมัส เฮ้
เออ
ยกรมการรถไฟ กรมการรถไฟไม่ทำรางเลยโอ้โห
รถไฟไทย
โทมัสสีฟ้าแล้ว เป็นไฟสี
โอ้ไฟเหลืองไปแล้วนะชีวา มันลากกันไปอย่างนั้นเลยอะ ชีวาดู โอ้โห โอ้โหคลิปนี้ก็โชว์โทมัสให้ให้เพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่ามีใครบ้างในโทมัสใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้ ตอนนี้สั่งตัวใหม่ไปเหรอ
อ่างตัวใหม่
ชื่ออะไร
ดูตา
เหรอ
เป็นสีน้ำตาลเลย
เป็นสีน้ำตาลเหรอโอเค subscribe ที่นี่เลยครับช่องอะไรนะครับ
สับตะไคร้
ชีวาใช้แล้ว
โอ้โหสุดยอดสวัสดีครับคนดูก่อนเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบายพบกันคลิปหน้านะครับ
ชีวาชาแนล สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบายกับ Cheewa Channel
โอ้โหไปแล้วพอระเบิดแล้วอุ้ม อุ้มโอ้โหเต็มคาราเบลเลยนะครับโอ้โห
สนุกจังเลย
ระเบิดตุ้ม
เต็มคาราบาว
Cheewa Channel
บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ subscribe ด้วยนะครับ